สวัสดีค่ะ คลิปนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาชมทะเลบางแสนกันบ้างนะคะ เมื่อวานเราก็มาทำธุระที่บางแสนค่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารครัวป้าไหมค่ะ ร้านอยู่ติดทะเลแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีวิวสวยๆแบบนี้เลย แต่ว่าด้านหลังผู้คนเต็มร้านเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเรามาชมวิวทะเลแทนนะคะ ชมทะเลสัตหีบกันมาเยอะพอสมควรแล้ววันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาชมทะเลบางแสนว่าเป็นยังไง น้ำทะเลสีเขาก็ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ที่เห็นเป็นภูเขาไกลๆนั้นเขาสามมุกค่ะเพื่อนๆ นี่ซูมเข้ามาอีกนิด ซูมเข้ามาอีกนิด เห็นองค์เจ้าแม่กวนอิมสีขาวๆไกลๆเขาก็มาไหว้ขอพรกันที่นี่ละค่ะ ที่เห็นเป็นเสาๆเป็นไม้ๆ อันนี้เขาน่าจะเลี้ยงหอยนางรมนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็อยู่ริมทะเลก็ต้องมีบรรยากาศแบบนี้ละค่ะ มีลมทะเลพัดเข้ามาเบาๆนะคะ ตอนนี้ที่เราถ่ายนี้เป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงนะคะเพื่อนๆนี่ วันนี้คลื่นไม่แรงนะคะนี่ คลื่นเบาๆแบบนี้เลยค่ะ น้ำทะเลกับท้องฟ้านี่แทบจะเป็นสีเดียวกันเลยนะคะ ออกสีฟ้าอ่อนๆไปทางสีขาวนะคะ แล้วก็วันนี้น้ำลงค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ดูสิคะนี่น้ำลงไปเยอะเลย วิวทะเลบางแสนก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีในโซนอื่นๆอีกมากมายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พาชมกันเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ